เอาละครับผมอ่าก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้ผมก็จะพามารีวิวนะครับ เครื่องสับหญ้าเนเปียนะครับ ตัวนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อเน้นสับพวก หยวกกล้วยนะครับ หรือว่าพวกผักตบชวานะที่มีความอ่อนความนิ่มนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องสับหญ้าเนเปียอีกตัวหนึ่งก็คือ จะ เป็นใบรถเกี่ยวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ใช้ใบผ่านรถไถนะครับทำ นะครับ จะมีความคมนะฮะเฉือนกล้วยนะฮะได้นะครับ นี่ครับก็จะออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ นะครับก็จะเห็นตามวิดีโอเลยเนี่ยนี่เลยนะครับ ว่าจะออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับผม เนี่ยครับ สามารถนำไปผสมลำนะครับ ผสมข้าวเปลือกก็ผสมอาหารนะครับ เพื่อนำไปให้ไก่นะฮะให้เป็ดหรือเลี้ยงหมูก็ได้นะครับ นะครับพอสับเสร็จแล้วก็จะเป็น ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะมีความเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สับหยวกกล้วยนะฮะสับผักตบชวานะครับ อันนี้ผมลองแค่หยวกกล้วยนะครับ เพื่อที่จะสับให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะนี่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งทำได้นะครับ ของผมก็ บางทีก็จะมีผลิตเก็บไว้บ้างนะครับ แต่ หลักๆก็คือเพื่อนๆสั่งมาผมก็จะผลิตนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่โรงกลึงใหญ่นะครับ ไม่ได้มี เงินทุนเหมือนที่อื่นเขานะครับ ที่จะทำออกมาเยอะๆนะครับ ก็คือ เพื่อนๆสั่งเข้ามาแล้วผมก็จะผลิต แล้วก็นำส่งให้กับ ท่านผู้ที่สนใจนะครับ เราจะมีสองตัวนะครับ ตัวที่เป็นเครื่องสับหญ้าเนเปียก็จะมีราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสับหญ้าเนเปียได้นะครับ แต่จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เราต้องถอดใบมารับนะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นใบแบบ ใช้ผ่านรถไถทำนะครับ มันก็จะมีความหมดคมนะฮะ อ่าก็ต้องถอดมารับนะครับ ถ้าสับของแข็งมากๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือจะสับของแข็งได้สบายนะครับผม
เอาละครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวใหม่นะครับสำหรับสับหยวกกล้วยนะครับ แล้วก็สับอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับ หญ้าเนเปียได้นะครับหยวกกล้วยได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเน้นสับหญ้าเนเปียนะครับ ก็จะเป็นตัวนู้นนะครับ สับหญ้าเนเปียสับพวก ทางอ้อยทางปาล์มนะครับ ทางมะพร้าวอะไรพวกนี้จะเป็นตัวนู้นนะครับ แนะนำให้เป็นตัวนู้นจะดีกว่านะครับ ส่วนตัวนี้เหมาะกับสับพวกผักตบชวานะครับ พวกของนิ่มๆนะครับ ของอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด้านในให้ดู ปึ๊บโอ้ย อ่านี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ปากทางเข้าหกนิ้วนะครับ อ่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวใบนะครับ อ่าประมาณนี้เลยครับผม เอาโอเคครับผมหากท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์นะครับ หรือว่าติดต่อมาที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ มีทั้งเบอร์ แล้วก็มีทั้งไลน์นะครับ มีลิงก์เบอร์ลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็มี Facebook นะครับ สามารถเข้าไปเลือกไปดูนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับ เลือกชมกันได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ